Okay, let's go.
อ้าวพี่เจฟรู้สึกไงกับการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้ครับผม
ก็ผมรู้สึกว่าฮอนเป็น product ที่แบบว่าผมอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะแล้วก็แบบเราได้เห็นโฆษณาฮอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันหนึ่งเรามาอยู่ในนี้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเป็นสินสินค้าที่เจ๋งมากแล้วก็เป็นแบบเป็นเป็นแฟนของฮอนอยู่แล้วด้วย
พอพอสุพอสุก้าฟรีนี่มัน remind ใจกับเจฟบ้างอะ
ผมว่ามันมีความแบบ อ่ากินง่ายอ่ะแล้วก็แบบ อยู่ได้นานมันเหมาะกับผมที่แบบว่าออกงานบ่อยๆแล้วผมพกติดตัวไว้ง่ายมากแล้วก็ผมชอบคือมันอร่อยแค่นั้นแหละครับ
จุดเด่นมันอยู่ตรงไหนสำหรับตัวนี้เจฟสำหรับเจฟ
เออผมว่าจุดเด่นของมันคือการที่มันหอมแบบยาวนานแบบ ยี่สิบ นาที แล้วก็อ่าคือไม่ไม่เย็นเกิน มันจะมีบางตัวอะไรเงี้ยที่มันเย็นเกินอะไรเงี้ยพอดีมาก แล้วก็มีมิ้นท์อีกรสชาติหนึ่งซึ่งก็คือไม่เย็นเกินแบบกำลังดีอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบกินลูกอมมากไหม
ชอบมาก
จริง
ชอบเคี้ยวด้วย
ชอบนึงที่เคี้ยวไปเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ไม่อย่าอมดีกว่า แต่ผมชอบชอบเคี้ยวมัน
อ้าวเหรอ แค่ติดฟันไป
<laughs> ใช่
เรากินลูกอมตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอเจฟหรือยังไงจริงเหรอ
ใช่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 ครับ แต่ว่าผมก็อ่าแบบเหมือนแบบโตมากับการที่แบบอมลูกอมไปอะไรเงี้ยก่อนสัมภาษณ์ด้วยนี่นั่นอะไรมันชุ่มคอด้วยใช่
จะถามเจว่าทันผลิตภัณฑ์ packaging ไหนก็คือกระไรอยู่เดี๋ยวรู้อายุเลยนะ ถ้าพูดถึงฮอนเราทัน packaging อันไหน
โอ้ผมตั้งแต่เป็นเม็ดอะสีฟ้าสี
อ๋
อ่า
เหลือง
อ
เล็กๆที่เป็นแพ็คในแบบถุงพลาสติกเมื่อก่อนแบบ
อ๋อก่อนที่จะมาผึ่งเป็นแผงในเซเว่น
ใช่ใช่
อ๋อก็ก็ก็นานอยู่นะ
ก็ก็สามสิบแล้ว
เออ
ก็ไม่ใช่ว่าเด็กอะไร
อ่า พี่อยากรู้ว่าวันนี้เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์หรืองาน fan meet
เอาเป็น ก็
ที่จัดเต็มมากอยู่บนอยู่บนเวทียาวนานมาก
มันให้วาดี รู้สึกเหมือน festival มากเพราะว่ามีน้องพ็อกซี่ด้วย
อ่า
มีผมด้วยมีน้องเป็นแบบ USER ด้วยแฟนๆน้องเขาด้วยวันนี้คุณวันเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออบอุ่นดีมันมีแบบ หลายๆบูธอยู่ข้างหลังก็เออฟังเพลงน้องอยู่
คุณวันเสาร์มาให้กำลังใจเต็มเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างที่มีโปรเจกต์
ครับผมก็ ก็โหน่ารักน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการแบบว่า
ขึ้นจอด้วย อืม เปิดตัวพรีเซนเตอร์
ใช่ ใช่ใช่การการได้เป็นพรีเซนเตอร์ผมรู้สึกว่ามันก็แบบตอบโจทย์วันที่ง่าย ใช่แบบเหมือนแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นการ represent brand เนอะแล้วการที่เราได้
อืม
represent brand ที่อยู่มายาวนานขนาดนี้เจ๋งขนาดนี้แบบว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดอะไรเงี้ยเอ่อพัฒนาตลอดผมรู้สึกว่า ผมเท่มาก
เจฟฝากหน่อยนะฮอสุก้าฟรีมิน
ครับผมก็ฝาก ฮอลล์ ชูการ์ฟรี มินต์ นะครับผมก็เป็น product ที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้มากๆ มันแบบง่าย มันพกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยสำคัญ แล้วก็ยาวนานแบบหอมยาวนานเลย ยี่สิบ นาทีครับ
อ่ะงั้นกลับไปเรื่องคอนเสิร์ตอีกสักทีเมื่อวานมันยังไม่ได้คุยกับเจฟ
ครับ
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเจฟ
โอ้ดุดันมากครับผมคือแบบว่าการซ้อมคอนเสิร์ตเป็นการซ้อมคอนเสิร์ตที่หนักหน่วง แต่ว่าพอพอเล่นคอนเสิร์ตจริงๆก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นในเหมือนเป็นแบบ first arena show ซึ่งมันมีสเกลที่ใหญ่ที่สุดแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นความฝันอันหนึ่งเลยที่เราอยากอาชีพเคยพูดไว้ด้วย แล้ววันนี้มาเป็นจริงแล้วมันก็รู้สึกว่าเกินฝัน
เสียงชื่นชมมันคุ้มกับแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทลงไปไหม
ก็เยอะมากนั่งอ่านอ่านไม่นอนเลยอ่ะวันแบบแรกๆอ่ะคือแบบ สองสามวันคือหลังจากคอนเสิร์ตคือนั่งดูอะแล้วว่าทุกคนแบบรู้สึกยังไงบ้าง
การเลือก guest มาแต่ละคนแต่ละคนนี่คือทุกคนเซอร์ไพรส์หมดเลยเจเจฟทำยังไงในการดิวคือ
ผมว่าเราในทีมเราช่วยกันคิดโชว์อะไรเงี้ยว่า
guest แต่ละคน อืม
เพราะว่า guest ทุกอย่างเราไม่อยากให้มันซ้ำกันอะไรเงี้ยแล้วอยากให้มันมีความแบบเซอร์ไพรส์ในทุกอย่างทุกโชว์อะไรเงี้ยผมก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลือกแบบอย่างเช่น น้องๆ T-Pop อย่างเงี้ยที่
อาทีน้อง T-Pop ที่เธอเลือกมา
ใช่ที่ แบบรู้สึกว่า upcoming หรือว่าพี่ย่าหรือว่าอะไรเงี้ยผม
เห็นเห็นแขกก็คือมีพี่อู๋มีพี่เลี่ยมด้วย
ใช่จริงๆในทีมเราช่วยกัน research ว่า ตอนเนี้ยน้องๆที่เราไปเคยเจอมาเราเคยไปดูคลิปมาหรืออะไรเงี้ยเออก็เฮ้ยมาช่วยแบบพี่พลอย่างเงี้ยคุณวี่อย่างเงี้ยช่วยกันคิดเฮ้ยแบบคิด T-Pop ว่าต้องเป็นแบบอะไรดีมาเสนอมาเป็น T-Pop ว่าเฮ้ยเจ๋งแล้วเราก็เลยเริ่มไปคิดว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นเวทีที่น้องๆอ่ะที่เป็น upcoming ที่เรารู้สึกว่าเรา respect อ่ะอยากให้เขาได้มาโชว์ของ
แต่พ่นไฟบนเวทีลุกมากเลยนะ สำหรับโชว์กับน้องๆเนี่ย
ไฟลุกเลยครับผม
ไฟลุก
รู้สึกว่าโอ้แล้วเราจะไปโชว์ต่อไปยังไงเนี่ยเพราะเราต้องไปร้องเดี่ยวต่อ
เออ
เราจะกักไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออกักไม่ได้
เพราะแต่ละคนก็น้ำน้ำเสียงคือ สูงหมดเลย
ใช่ใช่แล้วคนก็เจ๋งนะ
กับกับพี่ย่านี่แบบว่า นานไหมครับเขาจะแบบตัดสินใจร่วมกับเราเลย
พี่ย่าแบบเร็วมากแล้วพี่ย่าแบบไม่ไม่มีการคิดไม่มีอะไรเลย
อืม
คือแบบว่าแบบตอบตกลงมาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ย่าบอกว่าเป็นครั้งแรกที่พี่ย่าได้ทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาอยากทำให้ดีที่สุดก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วง
เออเออ ครับ เออ เจ๊
แล้วใครเป็นคนเลือกเพลงคะโชว์
เออ เราเลือกเพลงกันเองในทีมนี่แหละ
อ่า
ก็จริงๆก็จะมีผม พี่วี่แล้วก็พี่พลช่วยกันคิดกันสามคนใน list เพลงแล้วก็โชว์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะแบบแซมๆกันมาอะไรเงี้ย
แต่ perform บนเวทีมัน
การทำงาน
โอ้
คือจึ้งมากเลยนะ
เออ
ยิ่งแบบช่วงจังหวะเต้นคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้มันไอไอการเต้นลีลานี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะผมรู้สึกว่าแล้วมันต้องเอวพลิ้วอ่ะ
เอ๊ะ
มันจะต้องเอวพลิ้วเพราะฉะนั้นแบบการซ้อมให้มันพลิ้วเนี่ยมันยากจริง
อืม
แต่ด้วยด้วยความเราพลิ้วอยู่แล้วด้วยเราก็เออได้ไปได้
อืม
อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์
วันที่สอง
ก็คือวันอาทิตย์
อ่า
ครับ
กับการขึ้นเวทีของพอส
อืม
What a series
มาได้ยังไงคะหลังจากอะไร
เออรวมรวมรวมตัวกันได้ยังไง
หลายๆคนตกใจ
เออคือ ผมว่า อยากเห็นซีนนี้มานานแล้วการที่แบบว่าแบบทุกคนกลับมา
อืม
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่หลายๆคนออกไปเติบโตกันไปแยกย้ายกันอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเจอกันในที่เดิมที่เราแยกย้ายกัน แล้วกลับมาอาจจะแบบขาดเพิร์ทที่เพิร์ทไปอยู่ ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็แบบพยายามเคลียร์คิวกันมากลับมาให้ครบอะไรเงี้ย
อ่า ติดติดต่อยากไหมเจเออดีนานเลยจะได้
ดิวนานไหมคะกว่าจะได้เพราะตอนนี้คือเหมือนแบบ
เพราะคิวแต่ละคนก็แน่น
โอ้โหคนละค่าย
ใช่
เออใช่
คือ
เป็นไงครับ
โอ้โห T-Pop ก็ยากแล้วนะสี่คนสี่ค่ายเลยอ่ะนี่แบบสิบกว่าคน
เออ เออ
โอ้โหแบบผมไม่ไหวอ่ะก็คือแบบทุกคนก็ช่วยกันแต่ว่า
อืม
อย่างเราก็โทรหาพี่ปอนเดือนข่าวพี่ปอนก็จัดกรุ๊ปของเขาอ่ะให้เลย
อ่าให้อ่าแล้วที่เหลือ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยอย่างพี่ต๋องก็จะช่วยรวบรวม
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยบางคนแล้วก็โทรคุยคุยอะไรเงี้ยเออมันก็
เขาบอกว่าแค่ค่าตัวเรทต่างๆก็คือ
อ่าเกินละเกินนะคะ
ก็ครับขาดทุนครับผม เราเล่นเราเล่นนะคือผมว่า มันมันอยู่ใน range ที่โอเคแหละเออแล้วก็ทั้งเรื่องโชว์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มันอลังการที่สุดเพราะว่าไม่รู้จะได้มากลับมาจัดเมื่อไหร่ก็อยากอยาก
บางคนบอกเป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วกันน่าจะหาดูได้ยาก
ผมผมนี่อยู่ตรงนั้นอะเสียงกรี๊ดอะมันแบบแทรกเข้ามาในไมค์แล้วผมว่าวิ่งเลย
เออ
ใช่
โชว์ไหนที่มัน challenge ที่สุดสำหรับเจฟสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้มัน challenge ทุกโชว์นะมัน challenge ต่างกันนะ เอ่อแต่ว่าถ้าให้พูดถึงการขึ้นสลิงครั้งแรกอะผมว่าเนี่ย challenge สำหรับผมจริงเพราะว่ามันลงมาเสร็จก็ต้องมีคิวถอดสลิงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แล้วก็ขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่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 มันก็แบบ
อืม
มันก็มันก็ยาก
อืม
เหมือนเราก็สร้างมาตรฐานคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราไว้แบบ
ไปสูง
สูงเหมือน
เหมือน
มาก
กัน
บาร์บาร์สูงมากหลายคนบอก
ครับผม ก็ต้องไปต่อ
อ่าก็ไปต่อ
ได้
แล้วครั้งหน้าจะกี่ร้อย
ข้างหน้าจะยังไงคะ
ปีหน้าพวกผมก็เดินบนกำแพงอิมแพคแล้วล่ะ
คน
เออแล้ว
พอ
แล้วพอ
พอมันเป็น Impact แล้วอะ challenge ต่อไปของเจฟอะอยากที่จะจัดคอนเสิร์ต
เป็นราชมังคลาแถวแถวตอนลึกครับ
ว่า แล้วตอนดึกด้วยเหรอ
แถวตอนลึกครับผมทุกคนจะเห็นชัดพร้อมกันหมดเลย
จะไปตอนลึก
อ่า
ครับผมแต่ที่เหลือที่ว่างไว้
อ่านี่เหรอ
ใช่ใช่
เรามีสเกลไว้เองเลยว่าของตอนลึกเนาะ
เออ
ใช่ใช่เป็นตอนลึกครับ
มีไหมคะ
อันบอก
เพราะว่าเหมือนว่าตอนแรกเราฝันว่าโอเคเราอยากขึ้น อ่าฮอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็คือเราได้แล้ว
ไอแพ็กแล้วสำเร็จจนได้
ก็ต้องลองดูผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากจะจัดให้มันแบบค่อยๆแหละถ้าถ้าสมมุติว่าเอ่อเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมาะในเวลานี้ก็คงจะจัดใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลองดูว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ก็ไม่น่าไกลเกินที่ของราชมังกับเจฟก็น่าจะได้
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ่า
นี่จะมาแถวตอนลึกใช่ไหม
มันเป็นไปได้นะจริงๆเราต้องฝันให้ไกลไว้ก่อน
ครับผมก็ก็หวังว่า อ่าจะเป็นไปได้
หลังจากนี้โปรเจกต์ใหญ่ๆต่อไปเรา
คุณคุณแบมแบม
คุณแบมแบมก็
คุณแบมแบมเออมาชูดูโชว์จนได้มาจนได้เป็นไงฮะหลังจากนั้นใกล้กัน
สองรอบใช่ ก็ แบมคือคุยกับพี่พี่ผมจะไปผมแต่แบมคอนเสิร์ตแบมอะวันที่สองกับสามนะของพี่อะวันที่สามสี่
อ่า
แต่ผมจะไปอะพี่
อืม
แต่ผมเดี๋ยวผมเสร็จผมคอนผมไปเลยครับพี่แล้วก็มาจริงอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าเออน้องก็แบบรักษาสัญญากับเรา
อ่า อ่า อ่า
บอกว่าจะมาก็มาจริงอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็แบบไม่เหนื่อยหรอกผมถามจริงมันเล่นคอนเสิร์ตสองสามวันเสร็จถ้าเป็นเราเรารู้สึกว่าเราต้องพักแล้วอะไรเงี้ยแต่แบมก็ยังแบบอุตส่าห์มา
อ่า อ่า
คอนเสิร์ตจบแล้วเตรียม world tour เลยต่อ
ก็เตรียมเตรียมมีอเมริกาใต้มีเอเชียทัวร์ครับผม ในบางประเทศที่เราไม่เคยไปด้วยใช่
แล้ว production มันต้องจึ้งเท่าที่ไทยหรือกว่า
ก็ผมหอบเอ่อบาง
ยังไง สลิง
ไปเลยเหรอ
อย่างไป
ยกไปเลยเหรอยกยก
บางอย่าง
หอบบาง
สี่
โชว์ไปทั้งหมดเลยเหรอ
อย่างไปด้วยเหรอ
สี่กระเป๋า
หอบทีมไป
อ่า
อ๋อ
ไม่รู้ก็เป็นการย่อสเกลมันเพื่อมันง่าย
เอาทีมหุยไปด้วย
ใช่ไปไปด้วยกันครับใช่ใช่ใช่
เออ
เพราะหลายคนบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไทยขนาดนี้แล้วที่ต่างประเทศคือมันจะแบบเบาได้หรอ
ก็ไม่อยากให้มันเบาอยากให้มันก็
อ่
เออ
มี
า
dynamic ของมันแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
แสดงว่าเราจะเอาแขกรับเชิญจากประเทศไทยไปด้วย
เออยังไง
ใช่ก็คือจะเป็นกินพอดไปทั้ง ทีนี้ ค่าตั๋วเครื่องบินหมดแล้ว ครับผม
อ่ะ
ถาม
เรื่องเมื่อวานหน่อยดีกว่าเออ
ถามเรื่องรางวัลนิดนึงอ่า
moment ไวรัลเหมือนกันนะคะเป็นหมอ
อืม
เออ
เออสาวผมขึ้นมา
ยังไงนะครับเป็นหมูยังไงนะครับเมื่อวาน
อะไรอะไร
ก็เป็นผมก็ต้องเก็บผมที่มือ
เป็น อ่า
อันนั้นเราคิดสดๆเลยไหมคะหรือว่ายังไง
หรือยังไง
คือเขาเขาเขาบอกเฮ้ยแบบว่าอิงฟ้าแบบไม่ได้มาถ้าสมมติว่าอิงฟ้าได้รางวัลอ่ะช่วยไปรับแทนหน่อย
แล้วทำยังไง
อ่า
อะไร ผมก็รอลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยอิงฟ้าได้ไหมอะไรเอ้ยอิงฟ้าได้
เออ
เออ
ตายแล้วเราเราก็เป็นร่างทรงซะด้วย เออ
เอา character เข้ามาเลย
เราก็เลย
อินเลย
เลยก็เป็นหมอแป๊บหนึ่งนะ
เดินเลย
react อีกหนึ่งรอบได้ไหมครับวันนี้
เอ๊ะจะลองตัว
ฮะ
react อีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ
react ยังไง
สาวผม
เป็นหมู
อ๋อสั่งผมแล้วครับสั่งจนหัวผมจะบักผมบางแล้วนะฮะ
เออ <laughs>
ที่
เป็นไงคะเจ้าตัวเขาได้
ได้คุยกันไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบเพราะว่าครั้งที่แล้วผมอ่ะไม่ได้ไปงานรับรางวัลเพลง
อืม
อ่า
เอ่ออิงฟ้าก็เลยไปรับแทนผม
จ้ะ
ใช่วันนี้ก็กลับกัน
เออ
วันนี้ก็ผมไปทำหน้าที่แทนเพื่อนบ้างเพราะว่าเพื่อนไปคานใช่
เออ
ใช่
ถามถึงรางวัลหน่อยที่ได้ได้มาทั้งหมดเนี่ยเจฟจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่รางวัลเลย
เออ
ตอนนี้ประมาณ
สี่ร้อยกว่า
ถึงพันมะ
ประมาณสิบสิบห้าสิบผมไม่แน่ใจ
อืม
มันต้อง
หรือสิบสามหรือสิบห้าจำไม่ได้
เออแต่สำหรับปีนี้ก็เป็นสิบแล้วนะดูดูแล้วว่า
เออแค่ครึ่งปีเองนะ
งานหนึ่งไม่มีต่างบันเทิง
เออ
และสองปีที่ผ่านมาเธอรับรางวัลมาตลอดอ่ะ
เออ
ไม่ครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนผมรับไปตอนเดือนไหน
อ่า
อ่า
ก็เลยจะมึนๆนิดนึง
สุดท้ายที่บ้านกำลังสร้างบ้านใช่ไหมต้องต้องสร้างทำห้องสำหรับเก็บรางวัลเลยไหม
เออ
ก็มีเรามีตู้ไว้เก็บ
อืม
เพราะว่าผมว่ามันเป็น trophy สำหรับผมและก็แฟนคลับที่เป็นการเหมือนแบบหมุดหมายของการเดินทางระหว่างเรากับแฟนคลับว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้แล้วนะเราทำด้วยกันไม่ได้แบบเจฟซาเตอร์ทำได้ด้วยตัวคนเดียวไม่มีมันคือการที่ทำด้วยกันแล้วก็เลยแบบเก็บไว้พวกเขาดูเหมือนเรารับฝากรางวัลไว้ของพวกเขาเลย
อืม อืม ถ้าทำไมคิดว่าเป็นรายการรับฝากไว้จาก
เพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียวมันมีทีมงานมันมีหลายคนมัน ไม่มีไม่มีใครอาชีพความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวมันคือการแรง support จากแฟนคลับมันคือการอะไรเงี้ย
อืม
คนวันเสาร์ทุกคนคนฟังคนที่ดูหนังอะไรเงี้ยมันมันหมดเลยอ่ะ
หลายคนสงสัยอ่า
เพราะ เอ่อถ้าเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของรางวัลเดียวคนเดียวอ่ะมัน ผมว่ามันดูจองหองกันไปเออมันดูแบบนี่ไม่ใช่ของเราเออ
อยากได้รางวัลไหนที่แบบในใจแบบอยากได้มันมากที่สุดเลย
เออที่อยาก
นั่นคือจุดเป้าหมาย
ผมว่ารางวัลไม่ใช่สิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าเป็นความฝันความฝันของผมคืออยากทำงานที่ดีที่ทำให้คนรู้สึกแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันดีจริงและเรื่องรางวัลเป็นเรื่องหลังก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่งานมันดีจริงอ่ะมันจะพารางวัลมาเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้น คือต้องตั้งเป้าหมายให้ถูกว่าไม่ใช่รางวัลแต่ว่าคืองานที่ทำ
อืม
แต่หาได้ยากนะว่าคนหนึ่งที่จะได้รับรางวัลทั้งที่เป็นเพลง
งานแสดง
แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
และการแสดงด้วยแสดง
ครับผมก็เป็นสองคนครับเป็นเจฟซาเตอร์กับวรกมลซาเตอร์
อ่า
อ๋อคือพอเวลาที่เขาประกาศชื่อเราต้องบอกเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ครับวรกมลครับวร ใช่เราเล่นเราเล่น
นี่เองยังยังมีอีกหลายเว
ก็จริงๆก็ ก็ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองได้
ไม่ตันแล้วไม่ตันเออ
เดี๋ยวนี้นี่นี่
เออ
เดี๋ยวไม่นานไม่นาน
เอาให้น้องบอสถามหน่อยอ่ะ
เออ
ยังมีอีกหลายเว
อ่ะก็เลยบอกว่าแบบรางวัลนักแสดงนำชายก็เป็นรางวัลหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติมากๆเพราะว่า อย่างที่บอกคือเราเกลียดการแสดงก่อนเราเล่น เอ็ม วี เพลงตัวเองอ่ะเราให้คนอื่นไปเล่นอ่ะเพราะเราไม่ชอบหน้าตัวเอง เออแล้วก็วันหนึ่งเราได้มาแสดงแล้วก็รวมใน nominate แบบหลายๆคนอย่างเงี้ย มันก็โอ้แต่ละคนคือผมได้ดูวัยหนุ่มผมได้ดูหลานมากไงแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเจ๋งกันขนาดนี้อะไรเงี้ยเราแค่อยู่ในนี้ก็ดีแล้วแล้วแล้ววันนี้เราได้รางวัลรู้สึกว่าโอ้โห มันเกินฝันมันเกินฝัน อ่ะพี่ครับ
เออ
อ่ะเชิญน้องบอสค่ะ
น้องบอสน้องบอสก่อน
อย่างปีนี้เองก็ยังมีแบบมีอีกหลายรางวัลที่รอลุ้นรับเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกไว้
หมายถึงรางวัลที่รอลุ้นในอาหน้าหน้า
ลุ้นลุ้นยังไงบ้างที่รอลุ้น
หลายคนอาจจะแซวว่าเจฟจะเจฟจะเดินสายหยุดรับรางวัลเมื่อไหร่
เพราะว่าเนี่ยช่วง
ผมก็ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าแบบคือถ้าเขาแบบอยากให้เราไปถ้าเราควักคือว่าเราก็ไปไม่ได้อยู่ที่ว่ารางวัลจะอะไรแล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีใครที่จะต้องรับรางวัลไปตลอดชีวิตคืออย่างที่บอกคือรางวัลคือผลพลอยได้ได้ก็ได้ได้ก็ดีได้ก็ขอบคุณมากอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันโฟกัสที่เรื่องผลงานดี
แต่คนเขาก็คิดไปแล้วไงว่าถ้าคุณเวทีไหนที่มีคุณเข้าชิงก็
อ่ะคุณก็คว้าไปหมด
แบบเออเขา
ก็ต้องลงที่คุณแน่มงต้องลงคุณอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ไม่หรอกครับผม
จริงเหรอ
คือนางนพมาศผมยังไม่ได้เลย
นางนพมาศยังไม่ได้เลย
ปีนี้เดี๋ยวปีนี้ลองนี้ส่งเข้าลองเข้าชิงอ่ะส่งเข้าชิง
ปีนี้ปีนี้ปีนี้เอาไหมลองลองลองลงสักครั้งไหม
เออแล้วเป็นเป็นไปในร่างหมูด้วย เออ
อย่างอาทิตย์นี้นาตาลา
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับผมก็เห็นแบบคนที่แบบว่า nominate แต่ละคนก็น่าจะ เจ๋งๆทั้งนั้น
อยากให้ award เอง
อ๋อคือมาจากนายเอง
รอเออมาเลยรอรอรอเรียกเรียก
อ๋อ
ปีนี้เข้าถึงห้าสาขาซึ่งเป็นสูงสุดไม่เคยเกิด
เออ เออ <laughs>
ข้อมูลเป๊ะมาก
อะไรนะ
เข้าถึงห้าสาขาเป็นคนแรกตั้งแต่จัดงานมาไม่เคยมีใครเข้าเยอะขนาดนี้
เออคนแรก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
พูดความรู้สึก
เออ
ตอบคำถามตอบคำถามจากน้องบอสจากนายเอนเตอร์เทนนะ
มันต้องอย่างนี้
เออเอาอย่างนี้
ก็ก็ก็ขอบคุณขอบคุณที่ให้เกียรติเราได้ nominate จริงอย่างที่บอกคือแค่มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วได้หรือไม่ได้ก็ก็แล้วแต่มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปแบบ รู้สึกว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้อะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลงานเราออกไปแล้วมีคนได้เห็นได้ยอมรับอะไรเงี้ยเราจนได้มีชื่อเข้าชิงผมก็ดีใจแล้วคือแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ถ้าคุณได้ห้ารางวัลจากใน
เออ
มันจะสร้างประวัติศาสตร์มากเลยนะ
เออมันสร้างประวัติศาสตร์
ต้องถามน้องบอสก่อนว่าเป็นยังไง
คนไทยคนแรกนะ
ตอนตอน
ไม่ไม่ไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมว่าให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่า
แต่ตอนนี้เธอก็เป็นดาราไทยคนแรกแล้วนะที่มีรางวัลเยอะที่สุด
เออ
ที่รับรางวัลเยอะที่สุด
ไม่หรอกก็ก็ขอบคุณดีกว่าขอบคุณดีกว่าผมไม่รู้ตอบไงผมไม่ไม่อยากจะดูแบบว่าดูอวดอะไรเงี้ยเออ
เออมันนั่นแหละ
ใช่แต่ว่าคือ
ความน่ารักของเราก็คือ
ขอบคุณนั่นแหละขอบคุณนั่นแหละมีแต่คำว่าขอบคุณ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมาจากแฟนคลับมันมาจากผลงานที่เรามีแรงสนับสนุนอะไรเงี้ย
อยากให้ถ่ายรูปรางวัลให้ดู
ได้เดี๋ยวสิ้นปีถ่ายให้ดูครับผม
เออใช่เออขอสักทีขอสักรูป
ได้เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อไปถ่ายด้วยตัวเอง
ก็ จบแล้วนะจบ
ได้ ได้ได้ได้ละ
digital footprint นะ
ได้ได้ไปบ้านเจฟละ
โดยเฉพาะน้องบอสจากไทย
สกู๊ปบุกบ้านสกู๊ปบุกบ้าน
เออเออต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับเจฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
โอเคแล้วนะ
โอเค